พยากรณ์อากาศล่วงหน้า สิบ วันนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดยังไม่กดติดตามฝาก Tida Channel ด้วยการกดติดตามด้วยจ้าท่านที่กดแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสม ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ รวมถึงน้ำล้นตลิ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูในส่วนของวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ คาดว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลง ส่วนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ฝนจะเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง จะต้องติดตามและเฝ้าระวังรับมือในส่วนของเรื่องน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศที่จะอัปเดตให้ฟังทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแจ้งข่าวกันได้ พี่ๆน้องๆตากข้าวตากผลผลิตก็จะได้เตรียมตัวถูกสำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย